สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเด็กจิ๋วก็จะไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะนี่เป็นวัคซีนเข็มสองแล้วนะคะอ่าแล้วก็คือคราวที่แล้วนะคะที่ฉีดมาก็คือเด็กจิ๋วก็มีอาการเป็นไข้เล็กน้อยแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยและที่สำคัญคือหิวนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าคราวนี้จะมีอาการเป็นยังไงค่ะนี่เรากำลังเดินทางไปนะคะ เย้ฉีดเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ในที่สุดนะคะเด็กจิ๋วก็ได้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคะ เย้แต่ต้องรอภูมิขึ้นนะคะใช่ไหมคะอ่าก็คือตอนนี้นะคะก็คือไม่มีอาการอะไรเลยแต่ว่ารู้สึกเหมือนเริ่มหิวหิวมานิดนึงนะคะ
หิวอีกละ หิวนี่เป็นนิสัยส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็มันไม่เจ็บแขนอะไรเลยแต่ว่าเด็กจิ๋วฉีดแขนซ้ายแต่มันมาปวดแขนขวาเด็กจิ๋วก็ไม่รู้นะคะ
เออไม่ใช่ละ
อันนี้มันเป็นแปลกๆนะคะเด็กจิ๋วไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ่ะไม่เป็นไรก็คือไม่เจ็บเลยนะคะอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการทักทายเพื่อนอะไรนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูอาการกันดีนะคะเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูอาการกันตอนเย็นนะคะว่าแบบว่าจะมีอาการอะไรมากกว่านี้ไหมนะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านก็เรียนออนไลน์ต่อค่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ได้เจอเพื่อน
ไม่อยากเรียน สวัสดีค่ะอ่ะไม่ใช่สวัสดีเนี่ยมึนไปหมดแล้วนะคะก็คือตอนนี้นะคะกลับมาบ้านก็คือ เออก็ปวดแขนนิดหน่อยนะคะแขนนี้ก็วางไว้บนเบาะแล้วก็แล้วก็มีอาการหิวค่ะตอนนี้หิวนะคะหิวมากมากเลยค่ะแล้วก็มีอาการแบบง่วงง่วงแบบปวดหัวนิดหน่อยนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะคะวิชานี้ที่เด็กจิ๋วกำลังเรียนอยู่ก็เรียนเสร็จแล้วนะคะวิหัวยุ่งอ่ะก็คือเดี๋ยวเรากำลังจะไปกินข้าวกลางวันกันนะคะเด็กจิ๋วรู้สึกหิวมากเลยค่ะโอ้ยแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คืออาการปวดแขนเนี่ยก็ไม่ค่อยปวดแล้วนะคะปวดนิดเดียวแต่ว่ามันง่วงๆและที่สำคัญหิวมากค่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะจริงๆก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรียนทุกวิชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีอาการง่วงนะคะแล้วก็เจ็บแขนนิดหน่อยอันนี้คือยังกลับมาเจ็บแล้วนะคะเจ็บนิดหน่อยค่ะคือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคืนนี้จะมีไข้เป็นยังไงบ้างค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลังจากที่เด็กจิ๋วกินข้าวก็คือซูชิไปที่เด็กจิ๋วบอกนะคะพ่อแคมุนกับป๊าป๊ากลับมานะคะ นี่ค่ะเด็กจิ๋วกินวาฟเฟิลอีกเพราะว่าเด็กจิ๋วหิวค่ะทุกคน นี่ก็กินวาฟเฟิลฮ่องกงกับนมนะคะแคมุนซื้อมาให้จากโลตัสค่ะอุ้ยอร่อยหิวมากตอนนี้คือหิวมากเลยนะคะ
นี่ ฉวยโอกาสจากไปฉีดวัคซีนแล้วหิวป่ะ
ไม่ใช่
มันหิวจริง
จริง ก็ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลากี่ทุ่มคะป๊าป๊า
สี่จะสี่ทุ่มแล้วค่ะ
จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็คือเด็กจิ๋วก็เมื่อกี้นะคะ ตอนเด็กจิ๋วเล่นเล่นอยู่ก็แบบว่ามีอาการง่วงเหมือนจะหลับไปเลย แต่พอได้พูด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 อย่างเงี้ยแบบคุยกับแคมูนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกไม่ค่อยง่วงแล้ว แต่ก็มีความง่วงอยู่หน่อยๆ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเกิดยกแขนแบบเนี้ยอย่างเงี้ยก็จะมีปวดปวดตึงๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปวดหัว แล้วก็หิวค่ะที่สำคัญยังหิวอยู่เลยนะคะ เด็กจิ๋วก็ว่าเด็กจิ๋วกินไปเยอะมากแล้วกินต่อไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังหิวอยู่ดีนะคะ ก็สรุปก็คืออาการก็คล้ายๆคราวที่แล้วเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ ตอนฉีดที่สำคัญ อ่ะงั้นก็ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนของอนนอนก่อนนะคะ เออเออ อ่าทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือหลายคนนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเข็มสองนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าอาการหนักกว่าเข็มแรก แต่ว่าเด็กจิ๋วก็ร่าเริงแจ่มใสดีนะคะ เมื่อคืนก็ไม่มีไข้เลย แล้วพอตื่นมาก็ร่าเริง happy ปกติเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมีถ่ายคลิปกันด้วยค่ะ อย่าลืมไปดูกันนะคะ อ่ะก็พร้อมลุยถ่ายงานแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย